จู่ๆหญิงสาวคนนี้ก็ลืมตาขึ้น มองเห็นชายคนหนึ่งกำลังตัดเสื้อของเธอ อยากจะประท้วงแต่เธอพบว่าตัวเองขยับไม่ได้ ได้แต่อ้าปากถาม คุณเป็นใคร คุณอยากทำอะไร ใบหน้าที่ไร้ความรู้สึกเขายังคงตัดเสื้อของเธอออก นี่คือห้องเก็บศพ คุณตายแล้ว ผมกำลังช่วยคุณใส่เสื้อผ้าอยู่ แน่นอนว่าเธอไม่เชื่อว่าเธอตายไปแล้ว พูดว่า ถ้าฉันตายฉันจะคุยกับคุณได้ยังไง เขาทั้งตัดเสื้อทั้งพูด เพราะผมสามารถมองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น จากนั้นเขาถือบำรนบัตร นอกจากนี้ยังมีรอยแดงที่พิสูจน์ว่าเธอตายแล้ว ในขณะนี้ในความคิดของเธอก็ปรากฏภาพของตัวเองที่ลื่นไถลลงไปในน้ำที่ไหลเร็ว เธอไม่สามารถยอมรับความจริงนี้ และน้ำตาไหล เขาเตรียมเสื้อให้เธอไปเรื่อยๆ เหลือเพียงชุดชั้นในสีแดงเพียงชุดเดียว จากนั้นใช้เข็มฉีดยาบางอย่างเข้าไปในร่างกายของเธอ บอกว่าเพื่อรักษาร่างกายของเธอไม่ให้ย่อยสลายก่อนที่จะฌาปนกิจ หลังจากนั้นเธอก็หมดสติ หลังจากฟื้นคืนสติเธอพบว่าตัวเองสามารถเคลื่อนไหวได้ เธอจึงสงสัยว่าตัวเองตายจริงเหรอ จากนั้นหมอคนนั้นก็กลับมา เธอหยิบเข็มฉีดยา และขู่ให้เขาปล่อยเธอไป เขาไม่กลัวเลย ดูเหมือนคุ้นเคยกับเรื่องนี้อยู่แล้ว เขาพูดว่า ถ้าคุณสงสัยว่าคุณยังไม่ตายก็จับชีพจรของคุณสิ เธอจับชีพจรของเธอทันที พบว่าหลอดเลือดแดงของเธอไม่เต้น ในขณะเดียวกันหัวของเธอก็ปรากฏภาพวิญญาณของเธอออกจากร่าง เธอนั่งลงอย่างสิ้นหวังเป็นเวลานาน หลังจากหมอออก สาวชุดนอนโผล่ต่อหน้าเธอ พวกเขาอยู่ที่นี่ก่อนเธอ เมื่อเห็นฉากเมื่อกี้ทุกคนก็ปลอบเธอ ช่วงเวลาที่เรามาถึงก็เหมือนกับคุณ แต่คุณต้องยอมรับความจริงนี้ ตั้งแต่นั้นมาไม่ว่าหมอจะทำอะไรเธอก็ไม่ต่อต้าน ค่อยๆยอมรับว่าเธอตายแล้ว แต่ในอุบัติเหตุครั้งหนึ่ง เธอสงสัยในการตายของเธอ คืนนั้นพยาบาลคนหนึ่งทำสิ่งของหล่นลงที่ห้องใต้ดิน จึงลงมารับ เธอได้ยินเสียงในห้องเก็บศพโดยไม่ได้ตั้งใจ ดังนั้นเธอจึงมองผ่านดวงตาแมว เห็นผู้หญิงคนนั้นกลับมามีชีวิตอีกครั้ง พยาบาลเต็มไปด้วยความกลัว และกรีดร้อง เสียงกรีดร้องถูกหญิงสาวในห้องเก็บศพได้ยิน เห็นได้ชัดว่าพยาบาลเคยเห็นเธอ แต่ถ้าเธอเป็นผีทำไมพยาบาลถึงสามารถมองเห็นเธอได้ เธอคิดว่าตอนนั้นเธอยังไม่ตายแน่นอน จึงขอความช่วยเหลือ แต่ยิ่งทำให้พยาบาลหญิงกลัวมากขึ้น รีบวิ่งหนีออกจากห้องใต้ดิน หลังจากกลับบ้านพยาบาลก็เล่าเรื่องแปลกประหลาดของเธอให้พี่ชายฟัง พี่ชายของพยาบาลเป็นคู่หมั้นของหญิงสาวคนนั้น แม้ว่าเขาจะรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เธอจะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่เขาก็ยังตัดสินใจไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจร่างกายในวันพรุ่งนี้ และหญิงสาวตัดสินใจที่จะช่วยตัวเอง เมื่อหมอกลับมาอีกครั้ง เธอแซงทำเป็นอ่อนแออีกครั้ง และกอดเขา ในขณะเดียวกันก็แอบเอาพวงกุญแจติดตัวเขา เมื่อหมอออกไปเธอก็ใช้กุญแจเปิดห้องเก็บศพ ในขณะที่เปิดประตูเพื่อเตรียมหนีหมอนั่นก็หันกลับมา คราวนี้เขาก็ไม่ปิดบังอีก จริงๆแล้วเธอยังไม่ตาย เธอโกรธมาก ถือค้อนเพื่อเสี่ยงชีวิตกับหมอ แต่ช่วงเวลาที่วิ่งพุ่งมาหาเขา เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้ดำเนินการใดๆ แต่เธอเป็นลม มันเหมือนกับว่าเขามีความสามารถวิเศษบางอย่าง เช้าวันรุ่งขึ้นหมอพา กลุ่มคนแปลกหน้าไปที่ศพ พวกเขามองไปที่เด็กผู้หญิงสามคนในห้องอย่างตั้งใจ ข้างหลังมีคนยืนจด ปรากฏว่าพวกเขาเป็นคนญี่ปุ่น กำลังวิจัยเกี่ยวกับยาที่สามารถควบคุมความคิดของคนอื่นได้ และเด็กสาวทั้งสามคนนี้คือตัวทดสอบของพวกเขา แต่แพทย์คนอื่นๆก็ฉีดยาเข้าร่างกายของหญิงสาวเช่นกัน ในหัวของพวกเขาพวกเขาจะแสดงภาพของตัวเองที่ตายแล้ว นั่นคือเมื่อยาเข้ามามีบทบาท แค่เธอคนนี้เพิ่งมาเธอจึงยังไม่ถูกควบคุม เด็กหญิงอีกสองคนเชื่อว่าตัวเองตายแล้ว และไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อีกต่อไป นี่คือยาเชื่อฟังที่ผู้คนมักพูดถึง ผลการทดลองทำให้นักวิจัยพอใจมาก แต่พวกเขาก็ยังไม่มีความคิดที่จะปล่อยเด็กสาวทั้งสามคน ตั้งใจจะนำพวกเขาไปที่สุสานเพื่อฝังทั้งเป็น เมื่อครู่นี้พี่ชายของพยาบาลก็มา เมื่อมองผ่านตาแมวดวงตาของหญิงสาวคนนั้นยังคงเปิดอยู่ ตอนนี้เขาเชื่อว่าแฟนของเขายังไม่ตาย เขาจึงเสี่ยงชีวิตถีบประตู รีบเข้าไป แต่เขาถูกตำรวจหยุดไว้ เขาไม่สามารถทำได้คนเดียว ไม่เพียงไม่สามารถช่วยชีวิตแฟนสาวของเขาได้ แต่ยังถูกขังด้วย โชคดีที่เขาฉลาดด้วย หาโอกาสที่จะเคาะแพทย์ และปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ จากนั้นขอความช่วยเหลือจากพยาบาล เขาขโมยปืน แล้วรีบวิ่งไปที่ห้องเก็บศพ เขาต้องเผชิญหน้ากับชาวญี่ปุ่นสามคน เพราะไม่รับการฝึกอบรม ดังนั้นในพริบตาเขาก็ถูกคนอื่นยิงได้รับบาดเจ็บ ในขณะที่เขาคิดว่าเขากำลังจะตาย จากนั้นจู่ๆหมออีกคนก็ชักปืนขู่ชายชาวญี่ปุ่น หมอคนนั้นทำสิ่งที่ชั่วร้าย แต่ยังเป็นเพราะชาวญี่ปุ่นจับสมาชิกในครอบครัวของเขาเพื่อข่มขู่เขา แต่ตอนนี้เขาได้รู้ว่าชาวญี่ปุ่นกำลังวิจัยยาตัวนี้เพื่อนำไปใช้กับประเทศจีนเพื่อทำลายทหารจีน ตัวเขาเองเป็นคนจีน จะปล่อยให้มันเกิดขึ้นได้ยังไง เขาจึงพูดยาแก้พิษให้แฟนของหญิงสาวคนนั้น บอกให้เขารีบออกไป และตัวเองอยู่ และทุบขวดยาพิษทั้งหมด ตั้งใจจะตายด้วยกันกับคนญี่ปุ่น ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเขายังยิ้ม เพราะตั้งแต่วินาทีนี้เขาไม่ได้กักขังความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของเขาอีกต่อไป ขณะนั้นแฟนหนุ่มได้วิ่งไปที่สถานที่จุดฝังศพ หญิงสาวถูกใส่โลงศพ เขาเปิดโลงศพอย่างเร่งรีบ จากนั้นให้ยาแก้พิษแก่หญิงสาว หญิงสาวตื่นขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เธอตื่นขึ้นมาภายใต้สายตาประหลาดใจของทุกคน ในที่สุดภายใต้การเป็นพยานของทุกคน พวกเขากอดกันแน่นๆ หนังจบลงอย่างยอดเยี่ยม ภาพยนตร์เรื่อง Demon Cave ดัดแปลงมาจากเหตุการณ์จริงในช่วงสงครามต่อต้านญี่ปุ่น ในปีนั้นนอกจากเด็กผู้หญิงเหล่านี้แล้วผู้ที่ถูกจับก็เสียชีวิตอย่างน่าอนาถมาก นี่คือความขัดแย้งระหว่างศีลธรรม และกฎหมาย